สวัสดีค่ะ ELAChannel ค่ะ ช่วงใครอยากเป็นครู ยกมือขึ้น
ค่ะ อี พี ที่สี่แล้วค่ะอาจารย์น้อง
โอ้ค่ะ
นี่เราดำเนินมาถึงวันที่
เดินมาไกลเหมือนกันเนาะ
ใช่อี พี ที่สี่นะคะ อี พี ที่หนึ่งกับ อี พี ที่สองเนี่ยเป็น
ผู้สร้างอืมค่ะ
ผู้สร้างนะคะ ซึ่งก็ได้รู้จักในส่วนของสาขาไปพอสมควรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อี พี ที่สามเป็นผู้ถูกสร้างใช่ไหมคะ
ผู้ถูกสร้างค่ะ
ทีนี้อี
Uh-oh.
พี นี้ล่ะคะอาจารย์น้อง
อี พี นี้จะให้ชื่อว่าเป็นผู้ที่เสริมค่ะ
เสริมใช่ไหมคะ
มีสร้างแล้วก็เสริมนะคะเสริมอะไรเสริมในเรื่องของการเรียนรู้ที่พี่ๆทั้งหลายเนี่ยค่ะ
เสริมอ่า
บอกไว้ว่ามีความสนุกตื่นเต้นในเรื่องของการทำกิจกรรมหรืออะไรเงี้ยเออ
ต้องเป็นเรื่องกิจกรรม อ่ะกำลังจะบอกต้องเป็นเรื่องกิจกรรมแน่นอนแสดงว่า
Oh my god.
อืม
วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษใช่ไหมคะอาจารย์น้อง
ใช่ค่ะ แขกรับเชิญพิเศษของเราวันนี้ค่ะ เกี่ยวข้องอะไรกับกิจกรรมเดี๋ยวไปรู้จักกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณครูค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองหน่อยค่ะครูคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ อาจารย์พรเพ็ญอำนวยกิจนะคะ ผู้ช่วยคณบดีคณะศึกษาศาสตร์และศิลปศาสตร์นะคะ
Uh-oh.
ฝ่ายกิจกรรมนักศึกษาค่ะ
โอ้
อ๋อ
เห็นไหมคะ
ตรงตัวตรงประเด็นตรงจุดเลยค่ะ
ตรงจุด ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเท่าที่ทราบเนี่ยครูเพนก็จะดูแลในส่วนของกิจกรรมนักศึกษาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครูขาในฐานะที่ครูเป็นผู้ช่วยคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาของคณะศึกษาศาสตร์เนี่ยคณะศึกษาศาสตร์มีกิจกรรมอะไรบ้างคะที่เสริมความเป็นครูค่ะ
ค่ะ
อ๋อ ก็คือเริ่มแรกนะคะที่เอ่อสาวๆที่เข้ามาเนี่ย
อืม
ก็คือเริ่มก็คือโครงการปฐมนิเทศ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เมื่อเราปฐมนิเทศเสร็จก็มีโครงการเฟชชี่
อืมค่ะ
อ่าเฟชชี่
นะคะ เพื่อต้อนรับน้องๆพี่พี่พี่น้องๆนะ
อ๋อค่ะ
โครงการเมื่อกี้ชื่อโครงการอะไรนะคะครู
คะ โครงการครูผู้คนปั้นดิน
เออ
ถูกไหมคะลูกโครงการครูคนปั้นดินนะคะจริงๆ
เออ คนปั้นดิน อืม
โครงการนี้น่าสนใจนะคะเพราะว่า
น่าสนใจค่ะ
โดยส่วนตัวเนี่ยก็มีโอกาสได้เข้าร่วมโครงการนี้ทุกปีนะคะ
อืมค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวถามนิดนึงถามถามครูก่อนว่าโครงการนี้เนี่ย
มีวัตถุประสงค์ยังไงบ้างคะมีวัตถุประสงค์
อ่าใช่ใช่ค่ะ
โครงการนี้เป็นการสร้างครูเพื่อฝึกให้เด็กมีความผูกพันและจิตสำนึกของความเป็นครู ในเรื่องของการเสียสละ และ
ค่ะ
อืม
ก็ในเรื่องของส่งเสริมความเป็นครู
ค่ะ
นะคะ ถามสาวๆดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
เป็น
ความ
จากที่การร่วม
ไปตาม
รู้สึก
โครงการ
วัตถุประสงค์ไหมเออในเมื่อในเมื่อ
ใช่ไหมอ่าความรู้สึกที่เข้าที่เข้าร่วม
มีผู้ผู้สร้างเสริมแล้วเนี่ยผลผลิตเป็นยังไงเราได้ร่วมกิจกรรมนี้แล้วเนี่ยโครงการนี้แล้วเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างพี่อะไรก่อนดีเอาพี่พิมพ์ค่ะถนัดสุด
ค่ะ เรารู้สึกยังไง ค่ะ พิมพ์เลยค่ะ
อะค่ะ ก็คือพอได้เข้าร่วมนะคะ เอาจริง ๆ ตอนเข้าร่วมเนี่ยขนลุกมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าเหมือน
อืมเปิดแอร์เย็นอ๋อไม่
อืม ไม่
Oh my god.
เหมือนมันมันเป็นอะไรที่มันขลังมากเลยค่ะ
ว่าเปิดแอร์เย็น อืมค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วก็
ใช่
อืม
เหมือนได้สร้างความผูกพัน
ขนลุกเลยค่ะ
ความสัมพันธ์กับรุ่นพี่ด้วย
อืม
เพราะว่าได้เจอทุกปี ชั้นปีเลยค่ะ ปี สอง ปีสาม
อืม
ปีสี่
ค่ะ
หมดเลยแล้วก็เจอคุณครูทุกท่านเลยในคณะค่ะ
อืม ค่ะ
เหมือนได้สร้างความผูกพันกันไปด้วยค่ะ
อื มค่ะ
แล้วก็เอ่อรู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากตั้งแต่เดินยันอาคารจนถึงศูนย์กีฬาอู้
Uh-oh.
มืดเลยค่ะมีแต่คนที่จุดใช่มีคนจุดเทียนแบบโอ้โห
ระหว่างเดินเราคิดอะไรลูก
คิดแบบเขาจะมีกิจกรรมอะไรให้เราแบบ
ลุ้นไปตลอด
ใช่
โอ้ลุ้นไปตลอด
ใช่
มันมืดด้วยค่ะ
อ๋อคือที่ลุ้นนี่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ลุ้นว่าเขาจะทำอะไรความมืดนะคะ
มืดมองไม่เห็น
พี่ล่ะคะ
กิจกรรมนี้ทำให้แบบคือน้ำตาไหลแบบออกมาเองเลยค่ะรู้สึกซาบซึ้งรู้สึกแบบเราภูมิใจในวิชาชีพครูค่ะ
ที่เราน้ำตาไหลเนี่ยเราซาบซึ้งอะไรคะเราเรานึกถึงอะไรตอนนั้น
ซาบซึ้งในกิจกรรมที่พี่ๆและคณะครูที่จัดให้เราค่ะ มันรู้สึกแบบขนลุกมากเลยค่ะ
มันนึกถึงเรื่องที่แบบว่าอันนั้นด้วยแหละแบบเราจะเป็นครูแล้วนะ
ใช่
เนี่ยเรากำลังจะเป็นครูจริง ๆ แล้วนะ มันไม่ใช่แค่การมาเรียนไปวันๆแล้วอ่ะก็คือนี่เรากำลังจะพัฒนาตัวเราเองแล้วนะแบบเนี้ย
ค่ะ
พี่ไหมคะพี่ไหม
เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ มันจะมีที่ประทับใจอ่ะจะมีตอนที่ว่าถอดป้ายถอดโบ
อ๋อใช่ทุกคณะเราจะมีแขวนป้ายแล้วก็ติดโบ
ทำไม ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
มันรู้สึกอบอุ่นนะคะพี่พี่พี่ทุกทุกชั้นปีเลยที่ว่ามาถอดโบให้เราเราก็สามารถไปเลือกพี่พี่เขาได้ แล้วพี่พี่เขาก็จะมาถอดป้ายถอดโบแล้วก็ถ่ายรูปกับเราแล้วก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเรียน
พี่ใหม่จะร้องแล้วค่ะพี่ใหม่จะร้องแล้ว
ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเรียนต่อๆไปแล้วหัวเนี้ยค่ะ
แล้ววันนั้นที่พี่ใหม่พี่ใหม่เลือกเลือกคนที่มาถอดเนี่ยเราเรามองตรงจุดไหนที่ว่าเขาจะต้องมาถอดโบให้เรา
ดูคนที่แบบดูสุขุมนิดนึง
อ๋อสุขุมนิดนึง
ใช่ค่ะดูว่าเขาน่าจะเป็นครูที่ดีได้ แล้วก็เขาน่าจะสอนเราได้ดีได้
ใจประทับใจนะคะนั่นนะที่นู่นแล้วคะ
ส่วนของพี่นุชนะคะก็คือจากที่หนูแบบได้เข้ามาแล้วก็ได้เข้าร่วมนะคะ จากของมัธยมอะค่ะ หนูไม่มีแบบนี้เลย ใช่ก็เลยแบบใช่มาเรียนที่นี่ก็คือได้มาทำกิจกรรมกิจกรรมนี้นะคะ มันทำให้หนูแบบสอนเสริมความเป็นครูไปเลยใช่ใช่
พี่ศิลาพี่ศิลา
ค่ะหนูค่ะก็คือเหมือนว่าเหมือนที่เพื่อนบอกนะคะคือเขาจุดเทียนไปเลยหนูรู้สึกว่าหนูอ่ะสำคัญมากๆเลยเพราะก็คือแบบรุ่นพี่ทั้งปีปีสองปีสามปีสี่ก็คือ
ทุกชั้นปีไปเลย
ใช่มารอแล้วก็แบบเหมือนแล้วก็ให้พวกหนูไปอยู่ตรงกลางพี่ๆก็ล้อมรอบอะค่ะรู้สึกแบบหนูสำคัญมากๆ
สำคัญมาก
ก็แสดงว่าในส่วนของที่ผู้ถูกสร้างเนี่ยได้ได้เข้าร่วมกิจกรรมแล้ว ถือว่าได้ซึมซับซึมซับตามวัตถุประสงค์ที่เราได้ตั้งไว้ไหมคะครูคะ
ใช่ก็ก็ผ่านตามวัตถุประสงค์ที่ที่ตั้งไว้นะคะเพราะว่าจากการไม่ว่าสอบถามหรือจากการพูดคุยนะคะตลอดจนให้เด็กนักศึกษาทำแบบสอบถามนักศึกษา มีความผูกพันและก็ซาบซึ้งกับโครงการที่ทางคณะได้จัดให้ว่าส่งเสริมปลูกฝังเราเริ่มฝึกความเป็นครูนักศึกษาจริงๆนะคะตรงนี้นะคะ
ก็เป็นเหมือนกับเป็นจุดเริ่มต้นนะคะอาจารย์น้องขาจริงๆพูดได้เลยนะคะว่าโครงการโครงการอะไรนะคะลูก
ครูคนปั้นดิน
นะคะถือว่าจริงๆมันเหมือนกับเป็นอัตลักษณ์ของคณะเรานะคะเพราะมันเป็นจุดเริ่มต้นที่นักศึกษาปีหนึ่งทุกชั้นปีเนี่ยต้องเข้า
ต้องเข้าร่วม
พูดผิดนักศึกษาปีหนึ่งทุกคนต้องเข้าร่วมนะคะแล้วก็จะต้องทุกปีก็ต้องเป็นแบบนี้ก็ถือว่ามันเป็นอัตลักษณ์อย่างหนึ่งของคณะเรา
คือในส่วนของกิจกรรมเนี้ยถ้ามองถ้ามองย้อนไปเนี่ยมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่คณะพยายามที่จะทำให้ ครูของคณะเราเนี่ยค่ะมีอัตลักษณ์ในส่วนของจิตวิญญาณของความเป็นครูนะคะเหมือนกันที่ พี่ไหมพูดบอกว่าเนี่ยเลือกรุ่นพี่มาเพื่อที่จะ หลักเกณฑ์ยังไงคนที่สุขุมนิดนึงถ้าเป็นภาษาแหมพูดแล้วขนลุกค่ะ
ใช่ใช่ขนลุก
คือมันเป็นภาษาของอาจารย์แล้วมันเหมือนกับว่าเป็นการครอบครูยกครูหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จะให้เรารู้สึกว่าเรามีแบบอย่างต้นอย่างนะคะที่ดีในความเป็นครูของเราด้วยนะคะค่ะอาจารย์ตูนค่ะมีอะไรที่จะพูดคุยไหมคะ ขอความความรู้สึกได้ไหม
ความรู้สึก
ใช่ความรู้สึกที่ที่เข้าร่วมหลังจากเข้าร่วมกิจกรรม
หมายถึงตัวอาจารย์หรือว่าตัวนักศึกษาดี
ตัวนักศึกษาดีกว่าค่ะ
ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้สรุปสั้นๆว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงกับกับกิจกรรมที่ทางทางคณะเราเนี่ยได้จัดให้นะคะเดี๋ยวเอาสั้นๆก็ได้ค่ะลูกรู้สึกยังไงบ้าง
มีตัวแทนไหมคะ
เดี๋ยวพี่พิมพ์นะคะ
พี่พิมพ์อีกค่ะพี่พิมพ์ค่ะ
มีการมอบเข็มอะไรด้วย
ใช่ค่ะก็จากการที่ได้เข้าร่วมนะคะก็เหมือนที่อาจารย์บอกได้เข็มมาด้วยซึ่งเข็มนั้นเนี่ยหนูไม่ได้มองว่ามันเป็นแค่เข็มอะค่ะมันเหมือนตัวแทนที่อาจารย์กำลังมอบให้เราว่าเราคือครูที่ต้องไปสร้างเยาวชนที่ต้องเติบโตไปใน
Oh my god
อันนี้ขนลุก
โอ้ยหนูขนลุก
ใช่
ใช่เราคือตัวแทนตัวแทนของทุกๆคนหลายๆคนที่จะต้องไปสร้างคนเพราะฉะนั้นเมื่อเรามาเรียนแล้วเนี่ยเราต้องต้องทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดเพื่อที่จะไปสร้างคนคนหนึ่งให้เติบโตไปเป็นทั้งคนดีแล้วก็คนเก่งด้วย
ใช่
อาจารย์ตูนคะฟังผู้สร้างที่ทั้งอาจารย์ตูนอาจารย์น้องหรืออาจารย์ในคณะทุกคนเนี่ยพยายามปลูกฝังอะไรหลายๆอย่าง ปีหนึ่งค่ะเขากำลังเข้าปีหนึ่งกำลังย่างสู่ปีสองปีที่สองเนี่ยเขาได้ขนาดนี้คนผู้สร้างอย่างพวกเราเนี่ยรู้สึกภูมิใจไหมคะ
ภูมิใจค่ะภูมิใจบอกเลยนะคะบอกเลยว่าเอ่อบอกแล้วว่าในฐานะเราเป็นผู้สร้างเนาะเราเวลาที่เราได้ฟังอะไรแบบนี้เรารู้สึกว่าเราปลื้มนะคะเราปลื้มที่ว่าเราสิ่งสิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำเนี่ยมันไม่สูญหายมันจะอยู่ในอยู่ตรงไหนอยู่ในตัวนักศึกษาแต่ละคนที่เราสร้างมานะคะอาจารย์น้อง
ค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้
หอมปากหอมคอนะคะสำหรับในเรื่องของกิจกรรมใน อี พี ที่สี่นี้นะคะก็ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อไป
ในอี พี ต่อไปนะคะซึ่งวันนี้ก็ ELAChannel ค่ะ ช่วงใครอยากเป็นครู
ยกมือขึ้น
ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ
บ๊ายบาย